ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ไรซ์เผยปืนซ้อมหนักลูกเตะมุมจนกลายเป็นไม้เด็ด เดแคลน ไรซ์กองกลางห้องเครื่องอาร์เซนอลเผยถึงเบื้องหลังการได้ประตูจากลูกเตะมุมอันเป็นทีเด็ดของพวกเขาหลังแผงฤทธิ์อีกครั้งในเกมล่าสุดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลยัดเยียดความพ่ายแพ้เป็นครั้งแรกให้กับรูเบน อาโมริมในฐานะผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดไปเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดมาโดนทีเด็ดลูกเตะมุมของอาร์เซนอลที่สร้างความแตกต่างในเกมนี้โดยพวกเขาเสียทั้ง2ประตูจากการเล่นลูกตั้งเตะที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นไม้ตายของทัพปืนใหญ่ในฤดูกาลนี้ภายหลังจบเกมไรซ์ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับผลงานของเขาในเกมนี้รวมไปถึงเบื้องหลังของอาวุธลับของพวกเขามันสุดยอดมากเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมมากๆเขากล่าวกับ Amazon Prime Video เรารู้ดีอยู่แล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาพวกเขาเล่นได้ดีมากใน2เกมหลังสุดดังนั้นเราจึงรู้ว่ามันจะเป็นบททดสอบสำคัญ เราทำตามแผนการเล่นและผมคิดว่าเราควรได้ถึง 3-4 ประตูมันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมในทุกด้านเมื่อคุณได้ลูกเตะมุมนั่นคือโอกาสดีที่จะทำประตูการได้ประตูจากเตะมุมทั้ง2ครั้ง นิโก้โจเวอร์โค้ชลูกตั้งเตะคงจะตื่นเต้นมากและผมก็มีความสุขเช่นกันหลังจากได้ดูคลิปลูกตั้งเตะหลายๆครั้งมากขึ้นผมรู้ว่าผมต้องเตะบอลออกไปด้วยน้ำหนักอย่างไรและมันเป็นเรื่องของการทำซ้ำๆผมเปิดบอลได้ดีอยู่ 2-3 ครั้งและน่าจะแอสซิสต์ได้ 2 หรือ 3 ครั้งดังนั้นการได้แอสซิสต์จึงเป็นเรื่องดีสำหรับผม เมื่อคุณทำผลงานในลีก drop ลงไปคุณก็จะถูกเสียงวิพากษ์วิจารณ์แต่เราอยู่ร่วมกันเป็นทีมและเรารู้ว่าผลงานที่ผ่านมามันไม่ดีพอตอนนี้เราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วและแฟนๆต่างก็กำลังสนุกไปกับมัน คุณเพียงแค่ต้องอยู่ให้ใกล้ตำแหน่งจ่าฝูงให้ได้มากที่สุดในเดือนกุมภาพันธ์ลิเวอร์พูลเองก็เสียแต้มไปแล้วเราตามหลังพวกเขาอยู่7แต้มดังนั้นเราจะได้เห็นกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นอลัน เชียเรอร์ตำนานทีมชาติอังกฤษมองว่าตอนนี้มีเพียงอาร์เซนอลที่เป็นคู่แข่งแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูลแบบใกล้เคียงมากที่สุดเท่านั้นเชียเรอร์กล่าวว่าลิเวอร์พูลคือตัวเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกในตอนนี้หลังจากการออกสตาร์ทฤดูกาลสวยงาม แต่สำหรับพวกเขานั้นมันจะไม่สมบูรณ์แบบอย่างแน่นอนพวกเขาจะต้องตอบคำถามบางอย่างเหมือนอย่างที่พวกเขาทำที่นิวคาสเซิลในคืนนี้อาร์เซนอลคือทีมที่ใกล้เคียงที่สุดและพวกเขาคือทีมที่จะมีลุ้นกับแชมป์ ผมไม่ได้มองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาจากที่พวกเขาอยู่นะแม้ว่าจะกลับมาคว้าชัยชนะได้แล้วพวกเขายังเหลืออะไรต้องทำอีกมาก แต่ก็จะเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับอาร์เซนอลเช่นกันเพราะพวกเขาจะต้องทำให้ใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบ ไค ฮาแวร์ตซ์แนวรุกคนสำคัญปืนใหญ่อาร์เซนอลยอมรับว่าการย้ายจากเชลซีมาค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิต สตาร์ทีมชาติเยอรมนีย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลฤดูกาล 2023-2024 ต้องใช้เวลาอยู่พักใหญ่ในการปรับตัว โดยเฉพาะเมื่อมีค่าตัวสูงถึง 65 ล้านปอนด์และมีผลงานที่ไม่คงเส้นคงวากับเชลซี แต่หลังจากที่ทำประตูแรกให้ทีมในเกมพบกับบอร์นมัธเมื่อเดือนตุลาคม ฮาแวร์ตซ์ก็ค่อยๆโชว์ฟอร์มโดดเด่นขึ้น จนถึงตอนนี้เขายิงไปแล้ว 23 ประตูกับ 8 แอสซิสต์กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีม ฮาแวร์ตซ์ยอมรับว่าการย้ายจากเชลซีเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับเขา และตัวเองรู้สึกซาบซึ้งต่อการสนับสนุนที่ได้รับในช่วงที่ค้าแข้งอยู่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แต่เน้นว่าการย้ายมาที่อาร์เซนอลคือการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับผมนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมเคยทำ ผมมีความสุขมากกับการสนับสนุนจากทุกคนที่ช่วยเหลือผมตอนที่อยู่ที่นั่น ฮาแวร์ตซ์กล่าวกับสกายสปอร์ต ผมเพิ่งเริ่มต้นและหวังว่าจะทำผลงานได้ดีต่อไป รวมถึงคว้าแชมป์ร่วมกับทีม ปัจจุบันอาร์เซนอลรั้งอันดับ 3 ในพรีเมียร์ลีกหลังจากเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-0 เมื่อวันพุธ โดยมีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงอยู่ 7 คะแนน แกรี่ เนวิลยกย่องฝีมือนิโคลัส โยเวอร์โค้ชลูกตั้งเตะของอาร์เซนอลหลังฉายแววอีกครั้งในเกมที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-0 เมื่อคืนที่ผ่านมา การเล่นลูกเซตพีซของปืนใหญ่ในฤดูกาลนี้ถือเป็นอาวุธอันตราย และ 2 ประตูในเกมนี้ของเยเรียนทิมเบอร์และวิลเลียมซาลิบาก็มาจากลูกเตะมุมทั้งหมด โยเวอร์มีส่วนสำคัญอย่างมากต่อผลลัพธ์ที่น่าประทับใจเช่นนี้ ซึ่งเนวิลยอมรับว่าเขาสำคัญมากๆต่อทีมของมิเกล อาร์เตต้า เนวิลกล่าวว่าโค้ชเซตพีซของอาร์เซนอลเขาเป็นบุคคลที่น่ารำคาญที่สุดในวงการฟุตบอล เขาต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยใช่ไหมด้านเจมี่คาร์เกอร์เสริมว่าผมจะบอกอะไรให้นะ เขาอยากได้อะไรก็เอาให้เขาไปเลยถ้าคุณเป็นโค้ชเซตพีซของอาร์เซนอลคุณเอาสัญญาไปเขียนเองเลย คุณปล่อยเข้าไปไม่ได้ คุณรู้ไหมถ้าเขาบอกว่าฉันอยากได้ 25,000 เหรียญต่อสัปดาห์ คุณก็ต้องยอมจ่ายให้เขาใช่ไหมล่ะ กางหลักฐานจริงหรือที่อาร์เซนอลหรือนิวสโต๊กซิตี้อาร์เซนอลคือนิวสโต๊กซิตี้ดิมิทาเบอร์มาตอฟอดีตกองหน้าทีมแมนยูและสเปอร์ออกปากแซวทีมปืนใหญ่หลังจบเกมที่ทีมลอนดอนพิชิตผีแดง 2-0 ไม่เพียงเท่านั้นโรแบร์โต มาร์ติเนสกุนซือทีมชาติโปรตุเกสซึ่งเคยกุมบังเหียนเอเวอร์ตันเสริมตามมาว่าเราทั้งหมดต่างก็ถูกสโต๊กเล่นงานผมคิดว่าต้องยกเครดิตให้กับความทรงจำที่มีต่อโทนี่พูลิชภายใต้การคุมทีมของพูลิชในเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างปี 2008 ถึง 2013 ช่างปั้นหม้อได้ประตูจากลูกเซตพีซไม่นับรวมลูกโทษ 81 จาก 188 ประตูคิดได้เป็น 43.1% ด้วยเหตุนี้อาร์เซนอลจึงถูกยกว่ามีผลงานที่เทียบได้กับสโต๊กซิตี้ไปแล้ว พวกเขาใช้วิธีให้นักเตะหลายรายเข้ามาอยู่ใกล้กับผู้รักษาประตูและมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะต่อสู้กับการเข้าหาบอลรูเบน อมริมกุนซือทีมแมนเต็ดเอ่ยหลังเกมที่เอมิเรตส์สเตเดียม ด้านเดแคลน ไรซ์มิดฟิลด์ทีมปืนใหญ่เอ่ยว่าเราใส่ใจกับลูกเซตพีซตลอดเวลาเราไม่เคยเบื่อหลายครั้งที่มันจบลงโดยที่คุณทำประตูได้ เมื่อคุณได้ลูกเตะมุมมันคือโอกาสได้ประตูไม่ใช่โอกาสพักผ่อนหายใจหายคอ ต่อกลยุทธ์ของอาร์เซนอลไมก้าริชาร์ด commentator เอ่ยว่าบางครั้งพวกเขาแห่กันไปอยู่ที่เสาแรก และจากนั้นพวกเขาก็วิ่งไปที่เสาไกล และบางครั้งกาเบรียลอยู่กลางประตู แผนของอาร์เซนอลก่อให้เกิดความสับสนสำหรับมาร์ตินคีโอนอดีตปราการหลังเดอะกันเนอร์เสริมว่ายูไนเต็ดใช้ระบบคุมโซนไม่มีการประกบคน และมันทำให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับอาร์เซนอล จะอย่างไรก็ตามนิโคลัสโยเวอร์โค้ชลูกเซตพีซของอาร์เซนอลได้รับการยกย่องว่าเป็นเจ้าแห่งแท็กติกนี้ไปแล้ว และนี่คือสถิติที่ชี้ให้เห็นว่าอาร์เซนอลเป็นราชาแห่งลูกเตะมุมเช่นกับสโต๊กซิตี้ในยุคของพูลิส ประตูจากลูกเตะมุมของ 5 ลีกใหญ่ในยุโรปนับจากซีซั่นก่อน อาร์เซนอล 22 เลเวอร์เซน 17 มึนเช่นกลัดบัก 17 เอซีมิลาน 16 แมนซิตี้ 15 อาตาลันตา 14 เอเวอร์ตัน 14 บาเยิร์น 14 ลิเวอร์พูล 14 ลียง 14 มายอร์กา 14 เวสต์แฮม 14 ประตูจากลูกเตะมุมของทีมในพรีเมียร์ลีกนับจากซีซั่น 2023 ถึง 2024 อาร์เซนอล 22 แมนซิตี้ 15 เอเวอร์ตัน 14 ลิเวอร์พูล 14 เวสต์แฮม 14 บอร์นมัธ 13 เชลซี 12 สเปอร์ 12 แอสตันวิลล่า 11 ลูตัน 11 วูฟ 11 ราชาลูกเซตพีซของพรีเมียร์ลีกนับจากซีซั่นก่อน เอเวอร์ตัน 54 ประตู เซตพีซไม่รวมลูกโทษ 27% 50 ลูตัน 52 ประตู เซตพีซไม่รวมลูกโทษ 16 30.8% อาร์เซนอล 119 ประตู เซตพีซไม่รวมลูกโทษ 30 25.2% เวสต์แฮม ประตู 78 เซตพีซไม่รวมลูกโทษ 18 23.1% วูฟประตู 72 เซตพีซไม่รวมลูกโทษ 16 22.2% เลสเตอร์ประตู 19 เซตพีซไม่รวมลูกโทษ 4 21.1% แอสตันวิลล่าประตู 98 เซตพีซไม่รวมลูกโทษ 20 20.4% บอร์นมัธ 74 ประตู เซตพีซไม่รวมลูกโทษ 15 20.3% นิวคาสเซิล 102 ประตู เซตพีซไม่รวมลูกโทษ 20 19.6% แมนยูไนเต็ดประตู 74 เซตพีซไม่รวมลูกโทษ 14 18.9% บทสรุปอาร์เซนอลทำประตูจากลูกเตะมุมในเกมพรีเมียร์ลีกได้ 22 ลูกนับตั้งแต่เริ่มซีซั่น 2023 ถึง 2024 มากกว่าแมนซิตี้ทีมอันดับ 2 7 ประตู นับรวม 5 ลีกใหญ่ของยุโรปอาร์เซนอลนำเป็นอันดับ 1 เช่นกัน และนำหน้าเลเวอร์เซนทีมอันดับ 2 5 ประตู ทีมของมิเกลอาร์เตต้าได้ประตูจากลูกเซตพีซ 30 ลูกไม่นับรวมลูกโทษในช่วงเวลาเดียวกันนี้จากจำนวน 119 ประตู คิดได้เป็น 25.2% เดแคลน ไรซ์กับบูคาโย่ ซาก้าสร้างผลงานแอสซิสต์ลูกเซตพีซได้มากที่สุดนับตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นก่อน อย่างไรก็ดีเอเวอร์ตันเป็นทีมที่มีค่าเฉลี่ยได้ประตูจากลูกเซตพีซมากที่สุด 50% ในช่วงเวลาเดียวกันสโต๊กซิตี้ของกุนซือโทนี่พูลิสในยุคพรีเมียร์ลีกได้ประตูจากลูกเซตพีซ 81 จาก 188 คิดเป็น 43.1% ปืนฝังผีไม่ได้มีดีแค่เตะมุม คอลัมน์โครงเตรียมลูกหนังโดยทอมมี่ ท่ามะกา อาร์เซนอลตอกย้ำความช่ำชองในการเล่นลูกตั้งเตะให้เห็นอีกครั้งด้วยการเอาชนะแมนยูไนเต็ด 2-0 ในเกมบิ๊กแมตช์กลางสัปดาห์ 2 ประตูล่าสุดจากเจเรียนทิมเมอร์และวิลเลียมเซเลบาช่วยปืนใหญ่เอาชนะปีศาจแดงได้ 4 นัดติดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร นอกจากนี้ทีมของมิเกล อาร์เตต้ายังทำประตูจากลูกเตะมุมได้ถึง 22 ประตู นับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเป็นต้นมามากกว่าทุกทีมในลีก อย่างไรก็ตามอาร์เซนอลไม่ได้มีเพียงทีเด็ดลูกตั้งเตะเท่านั้นในการเอาชนะคู่ปรับตัวฉกาจแต่การเล่นโดยรวมทำได้ดีกว่า และสมควรได้รับการชูมือในฐานะผู้ชนะ เดิมทีแมตช์ระหว่างอาร์เซนอลกับแมนยูไนเต็ดมีความน่าสนใจในตัวเองอยู่แล้ว เพราะเป็นการเจอกันของ2ทีมใหญ่ และยิ่งฝั่งปีศาจแดงกำลังเริ่มนับหนึ่งใหม่ในยุคกุนซือรูเบน อาโมริม ทุกสายตาก็เลยจับจ้องเกมคู่นี้มากยิ่งขึ้น ในการจัดทัพต่างมีปัญหาพอๆกันแถมเป็นโปรแกรมกลางสัปดาห์ เลยต้องสลับสับเปลี่ยนกันพอสมควร อาร์เตต้าต้องส่งยาคุบคิวิออและโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกลงตัวจริงในแนวรับแทนกาเบรียล มากัลเญสและริคาโด คาลาฟิโอรีที่บาดเจ็บจากเกมลีกสุดสัปดาห์ คิวิออและซินเชนโกเป็นจุดที่น่ากังวลมากที่สุดสำหรับแฟนบอลเจ้าถิ่นไม่น้อย เพราะนานๆทีจะได้ลงตัวจริง แถมลงเล่นเมื่อไหร่ก็ขยันทำพลาดอยู่เรื่อยๆ เท่านั้นไม่พอทั้งคู่ยังต้องรับผิดชอบเกมรับฝั่งซ้ายร่วมกันอีก ข่าวดีคือได้โทมัสปาเตฟิตทันกลับมาคุมแดนกลางแทนจอร์จินโญส่วนปีกซ้ายสลับให้กาเบรียล มาเตลลี่เล่นแทนเลนโดทอสซาส่วนอโมริมไม่มีคอบบี้ไมนูและลิสโดมาติเนสที่ติดโทษแบนพร้อมกัน หลังได้ใบเหลืองครบโควต้า ขณะที่ลุคชอก็มาเจ็บซ้ำอีก กุนซือใหม่ผีแดงจึงเลือกส่งแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงเล่นเป็น1ใน3เซนเตอร์ พร้อมกับให้โอกาสไทเลอร์มาเลเซียลงตัวจริงในบทบาทวิงแบ็กซ้ายเพื่อให้ดิโก้ดาโลลุยทางขวา 3ในรุกมาแบบผิดคาดที่เมสันเมาส์ถูกเลือกให้ลงเล่นร่วมกับลาสมุดฮอยลุนและอเลนโดกานาโชขณะที่มาคัสแรดฟอร์ดและโจชัวเซิร์กซีรวมถึงอามาเดียโลที่เด่นมากในเกมไล่อัดเอเวอร์ตันต่างเป็นสำรองทั้งหมด ตลอดการเล่นในครึ่งแรกทั้งสองทีมเล่นกันค่อนข้างรัดกุมและระวังตัวอย่างมาก โอกาสลุ้นยิงแทบนับครั้งได้และไม่ได้เข้ากรอบให้ผู้รักษาประตูต้องออกแรงเซฟ รูปเกมค่อนข้างอึดอัดต่างฝ่ายต่างไม่อยากพลาดก่อนโดยเฉพาะเกมเยือนที่มักเสียท่าบ่อยครั้งในการเจอกันช่วงหลังทว่าในครึ่งหลังเกมเปิดมากขึ้นทำให้ได้เห็นความแตกต่างระหว่างทั้งสองทีมชัดเจนและเป็นอาร์เซนอลที่งัดศักยภาพออกมาได้ ชัยชนะของอาร์เซนอลมาจาก2ประตูในลูกเตะมุมก็จริงแต่พวกเขาเป็นฝ่ายบุกได้น้ำได้เนื้อและสร้างปัญหาให้แมนยูไนเต็ดมากกว่าขณะเดียวกันก็เล่นเกมรับเหนียวแน่นตอนหลังจบเกมมีการเปิดเผยค่า XG โอกาสที่น่าจะเป็นประตูแบบไม่รวมลูกตั้งเตะทั้งหมดเข้าไปด้วยยิ่งสะท้อนได้ดีอาร์เซนอลก็ยังมีค่า XG ที่ 0.48 ขณะที่แมนยูไนเต็ดอยู่ที่เพียง 0.03 อธิบายง่ายๆก็คือต่อให้ไม่มีลูกตั้งเตะโอกาสได้ประตูและโอกาสชนะของอาร์เซนอลก็ยังมีมากกว่าเพราะการเล่นโดยรวมดีกว่าทั้งเกมรุกและเกมรับลูกเตะมุมคือทีเด็ดแต่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นในชัยชนะล่าสุดของอาร์เซนอลหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ